สวัสดีครับ วันนี้ในคลิปนี้นะครับก็จะ ชวนไปเที่ยวไกลหน่อยนะครับ ที่ประเทศนิวซีแลนด์ ผมได้เคยไป ขับรถทัวร์นะฮะ ที่ประเทศนิวซีแลนด์ แล้วก็ หนึ่งในการขับรถทัวร์เนี้ยที่มีความประทับใจแล้วผม อยากจะได้ไปมากก็คือการที่จะได้ขับรถ ลอดอุโมงค์นะครับ ที่เป็น อุโมงค์ที่เจาะทะลุภูเขานะฮะยาวประมาณ 1,270 เมตรนะครับ แล้วก็อุโมงค์อันเนี้ย ชื่อว่า โฮเมอร์นะอุโมงค์โฮเมอร์หรือ Homer Tunnel อุโมงค์โฮเมอร์เนี่ยนะครับก็อยู่ห่างจากประเทศไทยไปประมาณสัก 9,500 กิโลเมตรนะครับ อยู่ในเกาะใต้ของประเทศนิวซีแลนด์นะครับซึ่งมีภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง แนวคิดของการที่จะสร้าง อุโมงค์โฮเมอร์เนี่ยนะครับมีมาตั้งแต่พ.ศ. 2432 นะครับ กว่าร้อยกว่าปีที่แล้วนะฮะ แต่ว่า มาสามารถสร้างจริงได้เนี่ย ก็อีกหลายปีผ่านไปก็คือพ.ศ. 2478 นะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการสร้างเนี่ย18 ปีด้วยกันนะครับ เสร็จในปีพ.ศ. 2496 นะครับ อุโมงค์โฮเมอร์เนี่ยนะครับก็จะ ช่วยในการ เดินทางนะฮะติดต่อระหว่าง เมือง Te Anau นะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับซึ่งอยู่ทาง ด้านตะวันออกของอุโมงค์นะฮะกับ เมืองมิลฟอร์ดซาวน์นะครับซึ่งอยู่ทางตะวันตกของอุโมงค์นะครับ ก็จะเป็นการ เพิ่มในเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศด้วยนะครับ เพราะ พื้นที่ในทางฝั่งตะวันตกของอุโมงค์นะครับที่เมืองมิลฟอร์ดซาวน์เนี่ยนะครับจะมีทัศนียภาพที่สวยงามมากนะครับ ดังที่เห็นในรูปนี้สามารถที่จะไป ล่องเรือนะฮะ ดูน้ำตกนะฮะดูความงามตามธรรมชาติได้นะครับ ถนนที่จะไปผ่านอุโมงค์โฮเมอร์เนี่ยนะครับก็จะเป็น คล้ายๆกับเป็นช่องทาง ระหว่างหุบเขานะครับ จะเป็นทางหลวงหมายเลข 94 ของประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ตอนที่จะผ่านเข้าอุโมงค์เนี่ยเนื่องจากว่าอุโมงค์เนี่ยมันจะมีความแคบนะครับ ก็อาจจะต้อง ไปจอดรอสัญญาณไฟเขียวก่อนนะครับเพื่อให้รถอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฮะผ่านออกไปก่อนแล้วเราก็จะ ถึงจะผ่านไปได้นะครับ ตรงบริเวณทางเข้าอุโมงค์ด้านทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะมีที่จอดรถ ให้เรา ไป ดูวิวได้นะครับ อันนี้ก็จะเห็น เทือกเขานะฮะด้านบนมีหิมะ แล้วก็ มี ถนนเส้น 94 นะครับ เอาละครับ มาขับรถไปด้วยกันเลยนะครับ ดูวิวความสวยงามของถนน หมายเลข 94 นะฮะ แล้วก็ ขับผ่านอุโมงค์ไปด้วยกันครับ
โอเคค่ะ สวยกว่า
บรรยายหน่อยเนี่ย
โอ้ยแต่ว่าพอมาเป็นภาพในวิดีโอมันก็ไม่ค่อยสวยอ่ะ
สวย
มันเป็นเส้นทาง ที่กำลังจะไป Milford Sound คือมันมีตรงเนี้ย มันก็เลยมองไม่เห็นอ่ะ เออ อ่ะ
โอเค
เมมมันเต็มแล้วกุ๊กอด นั่นเห็นไหม ตรงนั้นเป็น Homer Tunnel ที่กุ๊กรอคอย ไฟเขียวอยู่นะคะ ด่วนด่วนด่วนเร็วๆไหน เขียว เข้าสิ เฮ้ย ระวังนะ มันมืดๆนะ โอ้ ให้ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่คนขับของเราช้ากว่านั้นนะคะ นี่ 30 วินาทีไปแล้วนะกุ๊ก ระวังมันจะอดนะ เรากลัวเมมเต็มจังเลย Pass by start คืออะไร Pass Bay ต่างหาก N ขากลับได้ผ่านไหมกุ๊ก
ได้ผ่าน
1 นาทีผ่านไปแล้ว โอ้ย เป็นอุโมงค์ที่เป็นยังไงกุ๊กบอกสิ
เป็นอุโมงค์ที่มีความยาว 1,200 เมตร
เออ
เพื่อ จะ ทะลุไปที่ Milford Sound ได้
เออ
ประมาณ 1950 กว่า
อืม ลองเร็วๆหน่อย
ๆนั่นแหละจบแล้ว
<laughs> โอ้ย เมื่อยแขนแล้วอ่ะ
ช่วง ที่
เมื่อไหร่จะโผล่สักีทีล่ะ
ม หิมะถล่มนั้นน่ะเขาก็จะเปิดให้
โอ้ย
ผ่านมาทั้งสองฝั่งเพราะเขา จะไม่ให้หยุดรอตามไฟสัญญาณเนื่องจากมันมีความอันตราย
อ๋อ แต่มันมีเบย์อะเหรอ ให้รอกัน หรือเปล่า
ไม่มี
เมื่อกี้นี้ไง พาสเบย์ อะไรไม่รู้อะใช่ไหม เกี่ยวไหม เมื่อไหร่จะออกสักทีอะกลัววะ
เดี๋ยวตอนที่จะทะลุออกไปนี่จะสวยงามมาก
เหรอ
ใช่
เพราะมันน่ากลัวดิ พอออกไปก็โอ้ ฉันรอดแล้ว อะไรเงี้ย ชีวิตสดใสขึ้นมาทันทีเลยแม้จะเป็นวิวตามปกติก็ตาม ไหนไหนไหน ออกแล้วออกแล้ว เย้ ไหนสวยงามมากเลยเหรอ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย